ตั้งตรงนั้นเลยนะเราจองเรียนมัน
กลางต่อที่กลางต่อที่
กี่บาทนี่
ที่บาทกัน
กระดาษพวกให้ไง ไปช่วยทางนี้ก็ได้นะไปนะ
รถมาที่รถ
ก็นะ
โรงพยาบาลน้ำอยู่
เอาค่าลุงก็หวานนะ
ครับรสชาติมะพร้าวเป็นไงบ้าง
รสชาติหอมหอมก่อนแล้วก็
ลูกนะ
หวานหวานมากครับ หวานมากเลยไม่มีรสเปรี้ยวเลย
สมราคาไหม
เจาะเลย
โอ้ย ราคาถูกมากผมว่า
ทะเลมันใกล้ๆกับทะเลน้ำเผาไม่ต้องเงินกันเลย หวาน เลยค่ะเจาะให้ดูกันนี่ ที่หน้าบาท ว่าเลยช่วย เดียว อยากใช้หน้าบาท เอาค่าดูเหรอเอาเขาให้ที่เดี๋ยวเอาอีกลูกเดี๋ยวมาเอานะคะ
เชิญเลยครับ
ลูกนี้เจาะไหม
ไม่เจาะ
ไม่เจาะโอเคไหม
จากเจ้าเดียว เขาอยู่ในคุกแต่ว่าทะเล ลูกก็อยู่ดึก
แดงว่าเสียได้
จากบ่อกุ้งล้างมาเป็นสวนมะพร้าว
ได้แต่เช้าเลยเมื่อวาน
ไม่ต้องแย่ง
8 โมงกว่าเขาก็ถึงแล้ว
ปิด
เหนือประมาณไหมคะ
แล้วเธอเป็นรอดโจเขามี 898
เรียนไป รอนิดเดียว ไม่ต้องไปตรงก็ได้เดี๋ยวมันไปจบ
โอเคนะ
นี่
ไม่ได้มีไม่ผ่าน
อ่านไว้
หายไปแล้ว
30ใช่ไหม
เหลือ30ที่ยังไม่จ่ายนะ
คือ
ตัวให้ลูกตังขึ้นตัวให้ลูกตอนก่อนเลยนะ
นี่มันชอบอะไรเดี๋ยวสิครับเขาเบลที่
เอาน้ำไหมคะ นี่ค่ะ
ไปถุงเลยค่ะ
นี่ไหมคะ เอาไปไหม
700ได้ไหม
คะ
105 บาท700ได้ไหม
ลูกนี่ก็ต่อหนู
100ได้ไหมมัน7 ถุง หมดแล้วใช่ไหม
ได้เลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับ
105 บาทใช่ไหม
อันนี้5 ถุงใช่ไหมหนูเอาหมด
เอาหมดเลยค่ะเป็น7 ถุง
7 ถุง ถุงละ15 บาท
ชมเขา ไม่ได้ยิน
หนูบอกไม่ถูก
แม่ค้า คิด
ง่ายจัง
เลยได้ไหมพอเลยไม่ได้ยินเลย
นั่นแหละ
ไม่ก็เรียนกันแต่ก็เอาไปเริ่มเดี๋ยว ลูกเราตากันตามหมด ไอ้นั่นก็ให้เดียวกันนะ
นั่นเลย
ไปส่งลูกโรงเรียนแล้วมาถึงสวยซับซับเป็นเลย สวัสดีค่ะ
ให้สับเองเลย
คนสวยไล่คน ไปใกล้ตีตีตี
คนเขามาถึงเลยเดี๋ยวชอบมาจากบ้านน้าจากช่องลอยไหม
ดังเดี๋ยวซักเลยนะ
ทำไมกินจะลูกที่ไหนนะก็ทำไมกินจะลูก
เธอเลือกมาอีกน้อยเลย
ไม่ลงบาท นั่นได้ เขา มันเนื้อมันพอดีแหละดีนะ ถ้าอยากกินทำปันอ่ะโอ้ย
ไปคนเปลี่ยนไปเลยอะ
บางคนก็เอาไม่เหมือนกันกันเราก็ทำ
เอาไปตั้งไปได้กินวันละลูก
นั่นนะ
หกค่ะถุงละสามก็ได้ค่ะ
มาจากไหนนี่บัง อ๋อทุกคน
ตอนถุงละสาม
วันนี้มะพร้าวมาจากไหนครับ
มาจากชุมพลครับสถิงพระ
อ๋อจากสวนใครครับ
จากสวนของยี่นานครับ และผู้ใหญ่นานอยู่หมู่ที่2ตำบลชุมพลอำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา
ปลูกเยอะไหม
ปลูกก็12 ไร่ครับ ปลูกบริเวณขอบบ่อกุ้งนะครับ ในบริเวณบ่อกุ้งริมทะเลครับผม
รสชาติมะพร้าวเป็นยังไงอย่างนั้น
พื้นๆแล้วน้ำมะพร้าวมันก็ ของริมทะเลมันก็พอหวานพอสมควรอยู่แล้วครับพอดีน้ำมันกร่อยก็ทำให้น้ำมะพร้าวหวานกว่าที่อื่น
ปลูกประมาณกี่ต้น
ก็500ประมาณ500ต้นนะครับ
วันนี้เอามากี่เท่าไหร่
ก็400ได้วันนี้ครับผม
เราขายยังไง
ก็ขายลูกละ10 บาทเป็นถุงถุงละ10 บาท15 บาทแล้วก็เป็นลูกละ10 บาทเองครับ โครงการของเกษตรจังหวัดสงขลาแล้วร่วมกับผู้ว่า ของพื้นที่ของเทศบาลเมืองสงขลา
โครงการนี้จะช่วย ชาวสวนมะพร้าวยังไงบ้าง
ก็จากราคาที่สู้สวนเราก็ขายอยู่2 บาท 3 บาท แล้วก็ พอมีโครงการนี้ขึ้นมาก็ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นเพราะว่า มาขายปลีกนะครับมาขายปลีกจะได้ดีกว่าครับ น่าจะมีโครงการนี้ได้ตลอดครับ ต้องการที่ของน้าหลวง
มะพร้าวค่ะมะพร้าวบ้านบ้านค่ะ เอาช่วงใต้ของ เดี๋ยวค่ะ
บอกได้เลยใช่ไหม ปาดให้หน่อยปาดก็คอยคิวเพราะว่าเจ้าอื่นคอยอยู่ได้ได้ที่ต้องมาก่อนได้ได้ ไปช็อปก่อนได้ได้